มาดูวิธีเปิดปิด Assistive Touch แบบรวดเร็วกัน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคเล็กน้อยๆในการเปิดและปิด Assistive Touch อย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปในการค้นหาในการตั้งค่าเข้าไปในโหมดของการช่วยเหลือ ซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการกดนะครับ หลายซับหลายซ้อนหลายขั้นหลายตอน เราใช้วิธีการง่ายๆสั้นๆอย่างนี้ครับผม หวัดดีสิริ เปิด Assistive Touch
โอเค ฉันเปิด Assistive Touch ให้แล้ว
แล้วเราก็กดปุ่ม Home หนึ่งครั้งเพื่อกลับเข้าสู่หน้าจอปกติ หรือรอสักครู่นะครับ ระบบก็จะตัดเข้าสู่หน้าจอปกติให้เราเองนะครับ แล้วสมมติว่าเรากำลังต้องการจะ present งานให้ลูกค้าดู ไอ้เจ้า Assistive Touch ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย มันก็คือเป็นอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกเกะกะตุ๊กตาเวลาการ present งานมีตุ่มเทาๆมนๆมาอยู่ข้างๆจอทำให้รู้สึกว่ามันไม่ดูไม่สะอาดลูกไม่สะอาดตานะครับ วิธีการของผมก็คือจะใช้วิธีการหวัดดีสิริ ปิด Assistive Touch
โอเค ฉันปิด Assistive Touch ให้แล้ว
เหมือนเดิมครับ แล้วเราก็ดำเนินการกดปุ่ม Home หนึ่งครั้งหรือรอสักครู่หนึ่ง ระบบก็จะตัดกลับเข้ามาสู่หน้าจอการใช้งานปกติของเรา อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ